สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำครีมสูตรราคาประหยัด เพื่อลดปัญหาถุงใต้ตาหย่อนคล้อย ถุงใต้ตาดำหรือว่าถุงใต้ตาคล้ำนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำนะคะ ปัญหาเรื่องถุงใต้ตาก็จะหมดไปค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สด หรือเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้ค่ะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะ เขาจะทำให้โครงสร้างผิวเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ และจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสแบบธรรมชาติด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ประมาณ 2 ช้อนชานะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเจล vaseline นะคะตัว vaseline นะคะเขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะลดอาการบวมช้ำของถุงใต้ตาเราดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะให้คนส่วนผสมตัวเจล vaseline กับว่านหางจระเข้ให้เข้ากันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยผสมในส่วนผสมอื่นนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงกาแฟนะคะสำหรับตัวผงกาแฟนี้นะคะ จะใช้เป็นแบบผงกาแฟดำหรือว่าเป็นกาแฟ 3 in 1 ก็ได้ค่ะสำหรับตัวผงกาแฟนี้นะคะ เขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาติด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้ผงกาแฟประมาณ 1 ช้อนชานะคะคนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อเนื้อครีมเขาจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นวิตามินอ e สำหรับบำรุงผิวนะคะสำหรับตัววิตามินอ e นะคะเขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญนะคะเขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระ หรือว่าผิวหมองคล้ำต่างๆ เราด้วยนะคะสูตรนี้นะคะเราจะใช้วิตามินอ e ประมาณ 1 แคปซูลนะคะเราก็บิดใส่เลย ส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ
สำหรับวิธีการใช้สูตรนี้นะคะ สามารถใช้เป็นครีมทาก่อนนอนได้เลยค่ะ ให้เพื่อนอาบน้ำล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แต่ถ้าใครที่ผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะทาครีมตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนสามารถทาครีมอื่นๆลงไปก่อนได้นะคะ แล้วก็ทาตัว eye cream ตัวนี้นะคะ ที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วมาทาที่ใต้ตาได้เลยค่ะ เนื้อครีมนะคะเขาอาจจะมีน้ำแยกตัวออกมานะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาน้ำอะค่ะ มาทาที่ผิวได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวน้ำที่แยกตัวออกมาเขาจะมีวิตามินอ e ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใครที่มีริ้วรอยตีนกานะคะ ตรงหางตานะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเบาๆแบบนี้นะคะ วนเป็นก้นหอยแบบนี้เลยค่ะ หรือถุงใต้ตาแบบนี้ก็ไล้ไปเบาๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เขาจะช่วยเรื่องลดถุงใต้ตาเราดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลดความหมองคล้ำตรงถุงใต้ตาได้ดี แล้วก็แบบนี้เป็นประจำนะคะ ตรงถุงใต้ตาเขาจะค่อยๆยุบตัวลงนะคะ นวดแบบนี้นะคะ ทุกวันวันละประมาณสัก1นาทีก็ได้ค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายแนะนำให้ทำทุกวันทำเป็นประจำก่อนนอนได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ